อาชีพอะไรเนาะด้วยความที่เราเป็นคนขี้เกียจและคนขี้เกียจมันชอบมักหาทางสบายและทางลัดให้ตัวเอง
เออ
ทำไงว่าทำงานน้อยแต่รวยเร็ว <laughs> จากที่เมื่อก่อนเคยคิดว่าต้องซื้อรถซื้อบ้านตอนนี้มันได้ตั้งแต่อายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรเงี้ยมันติดจรวดมันเร็วไปหมดทุกอย่างเพราะแบบเอาจริงๆนะชีวิตเรามนุษย์เราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอะไรเลยขับเคลื่อนด้วย
เงิน
เงินจริงๆ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ampossible นะคะ แล้วก็น่าจะได้เห็นตั้งแต่ชื่อคลิปกันแล้วว่า เอ้ยทำไมชื่อรายการมันดูแปลกหูแปลกตา เพราะว่าวันนี้เราจะมาประเดิมค่ะ อี พี แรกและรายการใหม่เนาะมันจะเป็นรายการที่ว่า เฮ้ย เราจะมาเฮ้ยแกะกบแกะเคี้ยวมาถอดรหัสเฮ้ยมาดูกันสิว่าเด็กจบใหม่เนี่ยแต่ละคนเขาออกไปมีเส้นทางชีวิตอะไรทำอาชีพอะไร แขกคนแรกต้องไม่ธรรมดา เพราะดีกรีเนี่ยเป็นถึง TikToker สองพัน กว่าล้านวิว เพราะว่าวันนี้เราจะมาเจอกับธรรมชาติค่ะ
พูดมากเสียงดัง
มีใครอยู่รอบข้างบ้านมึงปะวะ
ก็เต็มไปหมดอ่ะกลับมาอีกครั้งกับดิฉันธรรมชาโรมานอฟและนี่คุณผู้ชมร้านดังใน TikTok ร้านหมึกย่างเป็นตัวแบบนี้เลยค่ะร้านออคโตพุสหมึกย่างร้อนๆ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
จบแล้วเป็นไรอ่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นคือ
ธรรมชาติค่ะ เป็นแขกรับเชิญคนแรกปะ
คนแรก
คือสวยขนาดนั้นเลยเหรอมึง
มากมึง
<laughs> ธรรมชาตินะคะตอนนี้ก็ทำแบบ YouTube เอ่ย TikTok เอ่ย Facebook เอ่ย ไอ จี เอ่ยทำทุกแพลตฟอร์มเพราะว่าเดี๋ยวนี้ด้วยความที่มันแบบกดทีเดียวมันเชื่อมไปได้ทุกแพลตฟอร์มนะก็ทำทุกแพลตฟอร์มไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเรียกเป็นแบบเหมารวมว่าเป็นแบบ content creator แล้วกันเอ
เอ อได้
อนี่เอาจริงๆคือนี่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยนู้นนะอนุบาลไม่ใช่ประถมไม่ใช่
เออ ยังไม่เกิดไม่ใช่
มัธยมไม่ใช่
ไม่ใช่
มหาลัย
มหาลัยพอ
ปีหนึ่งและแอมคือเป็นคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วคือ energy ล้นเหลือมากด้วยความที่เราเองก็ตอนแรกเป็นคนเรียบร้อยแต่พออยู่ใกล้แอมมากๆๆน่ะคือแบบ
จริง
เริ่มดีด
เออ แกเป็นคนเงียบมากเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้น แต่ character ยังไม่ได้ชัดเท่านี้
แต่มึงเป็นเหมือนเดิมเลยแอม มีต้องเล่าอย่างนี้เลยตั้งแต่สมัยแบบมัธยมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอาชีพอะไรเนาะด้วยความที่เราเป็นคนขี้เกียจและคนขี้เกียจมันชอบมักหาทางสบายและทางลัดให้ตัวเอง
โอเค เออ
ทำไงว่าทำงานน้อยแต่รวยเร็ว <laughs>
เพราะฉะนั้นจะมานั่งคุยกันแบบนี้ธรรมดาไป เดี๋ยวเราต้องมีพงมี
หืม
prop ให้
อย่าบอกว่ายืนคุยนะ
<laughs> ทำไมยืนไม่ได้เหรอ
มันเมื่อยอะสิ
จะให้การพูดคุยของเราอะแกได้ใช้แบบจิตบำบัดไปด้วย เข้าสู่ช่วงระบายมาแก คือรายการเนี้ยเอาตรงๆคือทำมาเพื่อสปอนเซอร์ สปอนเซอร์สามารถติดป้ายโลโก้ได้
ได้พื้นที่โฆษณาติดอยู่ข้างหลัง
<laughs> คือได้ทุกอย่างเลยแต่นั่นแหละคือเราอยากให้มาระบายชีวิตหลังเด็กจบใหม่มันไม่น่าสวยหรูแบบที่เราเห็นอยู่นะวันนี้ถูกต้องปะมันต้องมีเบื้องหลังอะไรบางอย่างแม้แต่อาชีพที่แกทำตอนนี้เองกว่าจะมาเป็นถึงทุกวันนี้ได้อะ
อืม
โอ๊ยดราม่าแต่มึงไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นชีวิตมึงไม่ได้ดราม่าเลยธรรมชาติระหว่างการพูดคุยอะธรรมชาติอะสามารถเนี่ยมาระบายผ่านภาพผ่านสีที่แกเลือกหยิบจับได้เลย
พูดเหมือนมีให้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดสีให้กูเลือก
ภาพที่แกระบายวันนี้ฉันจะให้แฟนคลับแกด้วยเพราะฉะนั้นคอมเมนต์มาดีกว่าใครเป็นแฟนคลับพี่ธรรมชาติเนี่ยคอมเมนต์มานะคะว่ารู้จักธรรมชาติได้ไงชอบธรรมชาติตั้งแต่คลิปไหนกด
อ่ะ
follow ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอบมาแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มคอมเมนต์กันดีกว่า
ไอเดียดี
จริงเหรอ
ฝ่ายครีเอทีฟทำงานหนักมากเลยอะ
เอาว่าเรามาที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าเพราะแกเรียนเรื่องแบรนด์มาถูกต้องปะแล้วอยู่ดีๆมาทำสาย
อืม อืม
content creator ได้ไง
พอเข้าปีหนึ่ง
เออ
พ่อเสีย แล้วคืองานทุกอย่างที่บ้านอ่ะ คืออยู่ในความดูแลของพ่อเข้าใจไหมพอพ่อไม่อยู่แล้วมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันเคว้ง
เออ
มันทำให้เราเราจากที่เป็นแบบพี่สาวคนโตของบ้านต้องการมาเป็นแบบช้างเท้าหน้าเออเป็น feel อย่างงี้เป็น
อืม
feel แบบต้องดูแลครอบครัว มหาลัยเราเห็นว่าเพื่อนเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้เงินอยากทำบ้าง ก็เลยเริ่มเลยนะตอนนั้นว่าแบบอุ้ยลองดูซิอะไรแบบง่ายๆ อย่างเช่น ไปเป็น extra ไปเป็น staff แล้วค่าจ้างแบบวันหนึ่งสี่ร้อย ห้าร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเพราะว่ามันแบบไปกับเพื่อนมันก็สนุกด้วยความเรียนนิเทศนะมันต้องมีอยู่แล้วแข่งประกวดหนังสั้นภาพยนตร์สั้น
เออ อ่า โอ้ยเราผ่านกันมาหมดแล้ว
โฆษณาทำโฆษณาประกวด เพราะตอนนั้นมันมีความคิดอย่างหนึ่งแวบขึ้นมาในหัวแล้วนะ ถ้ามีความสามารถไม่จำเป็นต้องเสียตังค์เอง อันนี้แนะนำได้เป็น trick
ใช่
Lucky All Days ถ้าเกิดใครที่แบบต้องพูด
มันคืออะไรอะ Lucky All Day
เว็บที่รวมการแข่งขันทั้งหมดในประเทศรวมว่าแบบอยากได้อะไร
เฮ้ย
ก็แค่ทำตามเกณฑ์ที่เขาให้มา
ฉันขอให้เธอสรุปเลยช่วงมหาลัยมันคือสีอะไรและรูปทรงอะไรสำหรับแก
นี่ค่ะ ทรงนี้เท่านั้น
ทำไมอ่ะ
เรารู้สึกว่ามหาลัยมันคือการอยู่ในกรอบ ไม่ใช่แบบออกนอกกรอบไม่ได้นะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นกรอบที่อะไรดีไม่ดีมันไปไม่สุดสักทางมันเหมือนมีเหลี่ยมมันเหมือนมีกรอบมันมีอะไรแบบบังไว้หมดอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะมันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราได้ลองอ่ะเหมือนที่เขาบอกคือเจอประจำเลยคำนี้แบบอยากลองทำอะไรมหาลัยมึงทำไปเลยเพราะมันเหมือนกับการล้มในฟูกหนึ่งคือกล่องเป็นลูกบาศก์เราไม่รู้ว่ามันลึกตื้นหนาบางเท่าไหร่มันใส่อะไรได้ไปขนาดไหนแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำได้ก็คือความมั่นคง
อืม เออ อืม เออ
ของโครงสร้าง
โอ
อื้
ยเออการเป็น
ม
TikToker ห้าล้าน subscribe เนี่ยต่อเดือนเนี่ยรายได้มันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะป๋าทำค่ะป๋าทำเอามือเอามือหนูมาได้รับด้วยไหมคะ
หก เจ็ดหลัก
อันนี้คือมันแบบเจ็ดต้นๆหรือเจ็ดปลายๆแล้วเหรอ
ต้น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 
เจ็ด
มึงมึงให้กูปลายป่านนี้โอ้โห บ้านกูเป็นคฤหาสน์เป็นแบบกูซื้อบ้านติดทะเลสาบ
มันมี dark side ไหมในวงการเนี้ยโดนจ้างงานหายอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวยังไม่ค่อยเจอ เพราะว่าหนึ่งเลย character เราอาจจะเป็น character ที่มันดูแรงก็อาจจะไม่ค่อยมีแบบอุ้ยคนกล้าอะไรเงี้ย
โอ้ จริงเหรอใครพูดกับแกว่าแกเป็น character นี้
ด้วยฟิลเตอร์ที่เราเลือกใช้ <laughs> หากมันวิ่งมันแบบโม
<laughs> แล้วไอ้วลีคุณผู้ชมเนี่ย
คุณผู้ชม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 วันนี้ตั้งแต่เก้าโมงฉันรีบออกมาจากบ้าน
คุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเออ
วลีนี้มันมาจากไหนวะ
เป็นพิธีกรโรงเรียนเป็นพิธีกรมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็จะติดคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
เออ
โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวนะตอนนั้นนะและอยู่มีน้องคนนึง record หน้าจอมาที่แบบเลื่อนคลิปเราแล้วแบบคุณผู้ชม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 แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งคนจำว่ะก็เลยพูดต่อมาเรื่อยๆจนตอนจนตอนนั้นนะแฮชแท็กคุณผู้ชมมันโตเร็วมากแบบ หนึ่งพัน ล้านวิวอะตอนนั้นอะ
โอ้พอบอกได้ไหมตั้งแต่ทำมารู้สึกว่าซีรีส์ใช้คำว่าซีรีส์ได้ปะในช่องไหนที่คนจำและคนชอบที่สุด
คือแต่ละช่วงมันก็เป็นเหมือนเป็นการวางกลยุทธ์ของเราแหละอุ้ยมีเด็กแล้วอยากได้วัยรุ่นเพิ่มวัยผู้ใหญ่เพิ่มว่ะ
โอ้ เออ
มันจะได้มีกลุ่มที่ติดตามเราหลากหลายมากขึ้นแล้วหลังจากนั้นนะพยายามพัฒนา develop ช่องให้มันกลายเป็นช่องที่วาไรตี้มากขึ้นมันจะได้ดูได้กันทุกเพศทุกวัยเป็นมุกเป็นแก๊กเป็นอะไรอาจจะเป็นแบบรีวิวของแต่ให้มันมีความสนุกสนานมากขึ้นทำยังไงดีวะให้ของสิ่งหนึ่งมันสามารถทำได้หลายๆคลิปอย่างเช่นแบบสเปรย์หิมะสเปรย์น้ำแข็งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบนี่รีวิวสเปรย์น้ำแข็งอู้ฉีดแล้วมันเย็นแบบนี้ถ้าอยากรู้ว่าฉีดกับต้นไม้ใบหญ้าแล้วมันเป็นยังไงอะลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวถ่ายให้ดูคนคอมเมนต์มาเยอะมากกระแสตอนนั้นมันดีมากพอนั้นมันก็เลยทำให้ช่องเรากลายมาเป็นช่องรีวิวของกึ่งการทดลองกึ่งแบบวาไรตี้ไปในตัวเลยอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมันก็มีอยู่วันหนึ่งที่มันแบบทำให้ซีรีส์ของการทดลองเนี่ยมันแบบเป็นไวรัลมากนะก็คือการฝังดินถ้าเกิดเอาคุกกี้ไปฝังดินน่ะมันจะเป็นยังไงอยู่ๆก็อยากรู้ขึ้นมา
เออ เออ เออ
ฝังดินไว้หนึ่งปีใช่ค่ะคุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดเพราะว่าฉันจะเอาคุกกี้ฝังดินไว้หนึ่งปี ด้วยความที่สงสัยตอนเด็กๆเราเป็นเด็กที่สงสัยไง
อ่า
ในเมื่อเด็กเขาทำไม่ได้เดี๋ยวเราทำให้เด็กดูเอง
สุดยอดมากขอปรบมือโอ้โห อันนี้คือได้ขึ้นโค้ดรายการแล้วก็เตรียมจบได้เลยแต่ประเด็นคือยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของรายการและคำถามที่เตรียมมา
เออ
สรุปอาชีพที่ทำอยู่ตอนนี้ TikToker ช่วงวัยตอนนี้ในหนึ่งภาพหนึ่งสีมันเป็นยังไงธรรมชาติ
โอเค
คืออะไรคืออะไร
ติดจรวดชีวิตไปเร็วมากหลาย step จากที่เมื่อก่อนเคยคิดว่าต้องซื้อรถซื้อบ้านก่อนอายุสามสิบ
เออ
ตอนนี้มันได้ตั้งแต่อายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรเงี้ยมันติดจรวดมันเร็วไปหมดทุกอย่างเพราะแบบเอาจริงๆนะชีวิตเรามนุษย์เราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอะไรเลยขับเคลื่อนด้วย
เฮ้ยชัดชัดเจนว่ะเออ
จริงอัพนี้จริงๆเลยพูดแฟกเลยบางคนแบบว่าไปดูแบบปรัชญาที่แบบอุ้ยแม่งเงินแม่งเป็นของนอกกายสิ่งนอกกายมันไม่ใช่อ่ะเอาจริงๆอ่ะมัน
เออ
มันมันใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงเพราะว่าทุกอย่างล้วนขับเคลื่อนด้วยเงินอันนี้คือยืนยันนอนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
อาชีพเนี้ยต้องใช้ทักษะอะไรพูดมาขนาดนี้น้องอยากเป็นแล้วค่ะอยากเอาเวลาว่างมาลงคลิปทุกวันแล้วค่ะ
เอ่อทักษะหนึ่งที่ที่ต้องมีเลยนะ
เออ
ก็คือ
<laughs> อยากให้เห็นหลังกล้องมากเมื่อกี้
ทักษะหนึ่งเลยที่ต้องมีก็คือเป็นแบบคนสุด คือถ้าเกิดอยากทำจริงๆต้องเหมือนทำแม่งทุกอย่างจนกว่ามันจะไปถึงอะเออจริงๆนะเราไม่รู้ว่ามันต้องพูดว่ามันต้องมีทักษะอะไรกี่ทักษะบ้างอะแม่งคนเราจะมีแบบหนึ่งร้อยทักษะแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วมึงไม่ไม่ทำต่อเนื่องไม่สุดสักอย่างไม่ก็ไม่สำเร็จปะคือให้รู้ไว้เลยว่าเป้าหมายของเราคืออะไรแล้วก็เราไม่ต้องหามีให้ครบก็ได้กว่าจะไปถึงตรงนั้นอะแค่ไปให้ได้ใกล้ที่สุดคนเรามันตั้งหวังไว้หนึ่งร้อยมันจะไปถึงหนึ่งร้อยทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกปะถ้าเรามีหนึ่งร้อยเราไปได้แบบแปดสิบถ้างั้นมึงลองตั้งไปของมึงสักเจ็ดร้อยสิมึงก็ไปได้หกร้อยเก้าสิบแล้วปะมันก็มากกว่าหนึ่งร้อยปะ
เออ เออ อืม อืม เออ
อืม
ตั้งเกินเป้าไปเลย
ตั้งเกินเป้าไปเลย
เออ
เรารู้อยู่แล้วแล้วว่าอะไรมันคือปัจจัยที่มันจะทำให้ไปถึง
อืม
ความเก่งทางด้านไหนไปศึกษาเอาเองเลยเดี๋ยวนี้ยูทง
อืม
YouTube อะไรเยอะแยะไม่ต้องรอให้ใครมาสอน
เออ
ถูกต้องไหมนี่ก็เรียนรู้ผ่าน YouTube ตัดคลิปก็เรียนผ่าน YouTube บางคนที่เรารู้สึกว่าแม่งจะทำตรงนี้ได้ไม่ต้องทำอย่างนี้แต่ว่าตรงนี้เราไม่ชอบอะทำไงดีวะก็จะมีกำแพงแล้วอันนี้ก็จะยากหน่อย
เออ แกคิดว่าถ้าแบบเด็กจบใหม่อยากจะมาลุยทำสิ่งเนี้ยด้วยตัวเองเต็มตัว มันควรมีอะไร support เขาปะ
ควรมีอะไรที่ทำให้เรามั่นคงก่อนเพราะว่าอาชีพนี้มันไม่มั่นคงเธออีฉันทำเป็นอาชีพหลักทุกวันนี้ยังไม่มั่นคงเลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอาชีพที่แบบโอ้โห
อืม
มันจะมีมาตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับความขยันเราอาจจะเริ่มจากการที่ทำงานประจำแล้วลองเว็บทำดูก่อนเรามั่นใจแล้วว่าขาที่เราอยากไปมันถึงพื้นแล้วอ่ะ
เออ
ค่อยก้าวมาเต็มสองขาปัจจัยมากมันไม่ใช่แค่แบบโอ้ทำออกมาทำนี้แล้วจะรวยทุกคนเย่ถ้าไม่งั้นไม่ต้องมีงานประจำอ่ะมนุษย์ออฟฟิศไม่ต้องมีชาวนาไม่ต้องทำเข้าใจไหม
เออ
คือถ้าไม่ทุกคนแม่งทำอาชีพนี้กันไปหมดเหรอเราทำอย่างนี้ลองดูก่อนลองดูอย่าเพิ่งอยากมาเต็มขาเพราะว่าถ้าล้มไม่มีใครช่วยนะคะในชีวิตการทำงานจริงอ่ะมันไม่ใช่แบบมหาลัยที่เราบอกว่ามันล้มในฟูกไงแต่นี่คือล้มก็คือล้มโขดหินดินทรายนะคะทิ่มแทงกันไม่แบบรู้จบเพราะฉะนั้นให้เรามั่นใจก่อน
เออ โอเค
แล้วค่อยหยั่งมาอืม
โอเค มาต่อเลยคำถามจากทางบ้านนะคะ ที่กูเป็นคนเขียนเอง <laughs> เออเพราะถือว่า
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นใคร
อันนี้มันแกถือว่าใช้ตัวแกเยอะขนาดไหนในการทำอาชีพเนี่ย
ก็ไม่ได้เปลืองตัวมากแต่ว่า <laughs> ก็ก็คนเรามันต้องเอาหาความสบายให้ตัวเองจะไปทำงานหนักเพื่ออะไรอ่ะพูดจริงๆเลยนะไม่ใช่แบบว่าอีฉันไม่ใช่ไลฟ์โค้ชที่แบบทำงานหนักเพื่อชีวิตดีๆทำตัวเองให้สบายนี่คือคำนิยามที่ถูกต้อง
เนี่ยแกวางแผนเป้าหมายในอาชีพนี้ต่อไปยังไง
ก็อาจจะต้องมีอาชีพที่มั่นคงที่เป็นรายรายได้ประจำให้ตัวเองบ้างอย่างเช่นมีธุรกิจเอ่ยใดที่มันไม่ใช่กระเป๋าตังค์เดียวเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะคะวิกฤตการณ์โควิดมันทำให้เราเห็น
อืม เออ เออ
องค์รวมในชีวิตมากขึ้นว่าจะมีแค่อะไรบางครั้งที่สิ่งที่เราเรียกว่ามั่นคงอาจจะไม่มั่นคง
อืม เฮ้ยทีนี้เราอยากรู้ว่าการหารายได้จากช่อง TikTok มันมาทางไหนบ้าง
รายได้จากการรีวิวอันนี้น่าจะเป็นส่วนใหญ่เลย
รีวิว สปอนเซอร์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือช่องอีฉันเนี่ยต้องขอบอกตามตรงว่าเป็นช่องที่รีวิวของที่ใช้จริงแต่เป็นช่องที่นำเสนอสินค้าด้วยเราไม่มีเวลาไปทดสอบทั้งหมดหรอกว่าแบบมันจะเป็นยังไงแต่ในเมื่อเขาผ่านกฎที่มันต้องมีนะคือต้องแบบมีรับรองไม่ว่าจะเป็นอย.เลขจดแจ้งอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาผ่านตรงนี้แล้วเราก็ถือว่าสินค้าเขาก็มีคุณภาพในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือแค่เป็นสื่อเป็นตัวกลางระหว่างเขากับสินค้าคนดูคนดูกับเขาแค่นั้นฉันอะเคยคือสินค้าส่งไปโอนเงินกลับหลายตัวมากเพราะว่าแบบอย่างเช่นแบบ
เออ อืม ส่งกลับ
overclaim แบบวุ้ยขาวแบบเจ็ดระดับภายในหนึ่งวินาทีไม่ใช่
เออ
จะเอาอะไรมาขาวเจ็ดระดับหนึ่งวินาทีงง
แกทำมาสามปีแล้ว มันต้องเจอ key success ฉบับธรรมชาติบ้างดิ ทำคลิปฉบับธรรมชาติแบบเนี้ย ปัง เช่นต้องเปิดจั่วหวยด้วยอย่างนี้ กลางเรื่องต้องอย่างนี้ เหมือนเวลาเราเรียนทำหนังอะแก
เออรู้แล้ว
เออ
แต่ขอบอกเลยข้อนี้ไม่มีคำตอบ ไม่ใช่แบบให้เราเป็นตัวตั้งดีกว่า ถ้าเราเป็นคนดูเราอยากดูคลิปแบบไหน ให้ทำคลิปแบบนั้น อยากดูคลิปเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เป็นคนชอบประวัติศาสตร์ก็ลองทำดูสิ ไม่เห็นเสียหาย ลองดูก่อน ถ้ามันไม่ work ก็ค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อืมเพราะฉะนั้นไม่มีใครสามารถบอกได้หรอกว่า พูดเบิร์ดที่มาเอาจั่วหัวไปเลย อยากเป็นคนดังทำไง ถ้าทุกคนทำคลิปแบบนี้หมดอ่ะ
และถ้าตอบได้ว่ากูไม่อยากดู
มึงก็ต้องเปลี่ยนค่ะถ้ามึงยังไม่
มันถึงเรียกว่าอาชีพไงมันต้องมีโอกาส
อืมใช่
มันต้องมีรายได้
ใช่
มันต้องมีทางไปต่อ
ใช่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 ติ๊กถูกติ๊กถูกคอเล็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 ก
เฮ้ย แก มันจบแล้วอะวันนี้คือได้อะไรเยอะ
จบแล้วเหรอ
เพิ่งจบอะจบมาแล้วเป็นไรวะ เรารู้มาแล้วว่าตอนเนี้ยเป็นอะไร และตอนเนี้ยจะกลายไปเป็นอะไรต่อ เป้าหมายต่ออยากให้สรุปชีวิตตัวเองออกมาในหนึ่งภาพหนึ่งสีกับเส้นทางต่อไปนี้ละ มันจะเกิดอะไรขึ้นธรรมชาติ ว้าวดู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  อะไรอะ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  อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อันทะค่ะ
ไหนธรรมชาติช่วยสรุปให้คุณผู้ชมรู้หน่อยว่า ภาพที่เกิดจากการระบายชีวิตเด็กจบใหม่เนี่ย มันคือภาพอะไร เพราะอะไรถึงได้สิ่งนี้
จุดเริ่มต้นของเรามัน
โชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนว่ามัน
อย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นของเรามันอยู่อยู่ในในกล่องในกรอบในอะไรที่มันสามารถตื้นลึกหนาบางเราสามารถเป็นคนกำหนดได้ว่ามันจะขนาดไหนพอเราออกมาเราต้องทำตามสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักอันนี้มันคือเป็นแรงขับเคลื่อนแรงผลักดันในการใช้ชีวิตอยู่แล้วพออยู่ในชีวิตการทำงานในอะไรเงี้ยพอเราได้ติด speed ให้กับชีวิตมันรู้สึกว่าแม่งชีวิตเรามันเริ่มที่จะแบบใกล้สู่สิ่งที่เราเรียกเรียกว่าความสำเร็จมากขึ้นละ อืม
อืม
สิ่งที่มันต้องเหลืออยู่ก็คือ multifunction อื่นๆที่มันต้องทำให้เป็นหลาย skill อันนี้อาจจะเป็นคนคนหนึ่งอาจจะมีมีปีกในการที่แบบว่าโอเคเราทำงานสายนี้เราต้องไปต่อแบบนี้ได้ มีเท้าให้เดินมีมีครีบให้ว่ายเอยได้ขึ้นฟ้าลงเหวคือมันต้องทำให้เป็นชีวิตมันถึงจะอยู่รอด
เออ
เพราะฉะนั้นในชีวิตไม่มีใครที่แบบว่าอีดอกเกิดมาแล้วแบบเป็นลูกเทพเจ้าไม่ต้องทำอะไรแล้วมีอิ่มทิพย์อิ่มอะไรมันไม่ใช่
และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ธรรมชาติฝากไว้ให้กับพวกเราทุกคน แล้วก็แบบต้องขอบคุณธรรมชาติมากๆเลย อันนี้ขอฝากแล้วกันว่าเผื่อน้องๆมีคำถามสนใจอะไรยังไงอยากคุยติดต่อกับพี่ธรรมชาติต่อคือไม่รู้เลยค่ะจะมา
อือฮึ
contact พี่ธรรมชาติได้จากที่ไหนหรอคะฝากช่องทางหน่อยได้ไหมคะ
คอมเมนต์ได้ล่างด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่แอมช่วยตอบด้วย
เดี๋ยวเราสองคนจะไปแยบๆเนาะช่วยกันตอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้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 
แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าก็จะไปเจอกันเด็กจบใหม่อีกหลายอาชีพเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ ช่อง Ampossible แล้วก็ไปกดติดตามช่องธรรมชาติด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
รายการมึงไม่ติดไวเลสให้กูด้วยนะ มันจะได้ยินเสียงปะเนี่ย
ลุกอยู่บ้านก็แค่จิบจิบป่ะแก เฮ้ยแกแต่งอยู่บ้านแค่นี้หรอ
แล้วมึงแต่งอยู่บ้านระดับนี้ไหมล่ะเอี่ยมมึงเราเข้ามาพูดในบ้านไหม เออ รายการมึงพูดในบ้าน
เบื้องหลังนะคะของ TikToker เลย สวัสดีค่ะคุณแม่ ขออนุญาตกราบสวัสดีนะคะ ขออภัยที่วันนี้มาโวยวายนิดนึง นั่นแหละสิบล้านวิวกับทำเล็บแล้วมันแกแกใช้ชีวิตกับเล็บแบบนี้ยังไงอะ
อืม คือเวลาคนทำเล็บเนี่ยมันต้องเลือกระหว่างใช้เล็บกับใช้ชีวิต ถ้ามึงจะใช้ชีวิตอะมึงอยากทำเล็บ แต่ถ้ามึงจะทำเล็บมึงจะใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้อีกต่อไป อันนี้มึงต้องเลือกไง
แล้วทำยังไงแกแก้ปัญหายังไง
มีผู้ช่วย มีผู้ช่วย <laughs> จบ
ฉันชอบฉันชอบอันนี้
เออแหละ